อ่ะมาฟังเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องจากพี่บีดีกว่านะคะวิญญาณที่โดนคุมขังอันนี้โดนคุมขังที่ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
อันเนี้ยในกรุงเทพเลยเป็นบ้านหลังหนึ่งผมไปกับพี่คนหนึ่งเนี่ยมันเป็นบ้านของแบบพวกอภิมหาเศรษฐี
ครับ
ค่ะ
มาก่อน
อืม
แล้วเขาก็มีชั้นใต้ดินด้วยนะ
อ
ชั้นใต้ดิน
ืม
โอ้
แบบอลังการมากแต่ว่ามันร้างอะตอนนี้มันร้างตอนนั้นเขาให้ไปดูเพราะว่าเขาเขาอยากจะขายแล้วเขาบอกว่ามันมันมันไม่ไม่ปกติอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปดูคือมันเป็นมันเป็นซากที่แบบเก่ามากอะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า architect เขาออกแบบไว้ดีมากอะ
อืม
ดังนั้นมันจะมีชั้นใต้ดินแล้วก็เขาก็ออกแบบให้เหมือนเหมือนเป็นน้ำตกไล่ลงมาจากข้างบนจากชั้นปกติอะครับลง
ค่ะ
ครับ
มาถึงข้างล่างเลย
อ๋อ
แล้วมันก็จะมีห้องหนึ่งที่มันเป็นห้องเออคือคือเขาไม่ได้อยากให้ผมไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าสภาพของบ้านสภาพของตระกูลเขานี่คือแย่เลย ทุก
อืม
อืม
คนแบบเหมือนจะไม่มีอันจะกินหมดเลยอ่ะ
อื
อยู่กันเป็นเหมือนแบบ
เหรอ
ม
เป็นบ้านร้างเลยใช่จากมหาเศรษฐีเลยเพราะบ้านนี่อลังการมาก
จากมหาเศรษฐีอะนะ
อืม
แล้วเขาก็อยากขายบ้านหลังนี้เพราะถ้าขายได้แบบแบบเป็นหลักร้อยอ่ะ
ก็ได้แบ่งกัน
อืม จะได้มีเงินมาเยียวยากัน
หลักร้อยอ่ะ อืม ประมาณนั้นแล้วทุกคนก็แบบเหมือนจิตไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ครับ เหรอ
อืมแล้วแบบมีอยู่แล้วก็เออเขาก็บอกว่าหลอนๆแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรผมนะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปแล้วมันไปตรงชั้นใต้ดินนะเราก็สงสัยว่าห้องนี้มันอะไรวะ อืมก็เลยก็เลยไปดู แล้วเขาก็ล็อกล็อกแบบปิดตายไว้ผิดปกติอ่ะคือล็อกไว้ลงโซ่ไว้แล้วก็แบบล็อกล็อกล็อกแบบ
ค่ะ เหมือนไม่อยากให้ใครเข้าไป
ใช่แล้วคือที่มันเห็นว่ามันไม่ปกติเลยคือจะไปติดยันอะไรกันเยอะแยะ
อื้อฮือ
อ๋อ
ก็ติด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 ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เลยแบบจะดูอ่ะแล้วเขาไม่ให้ดูนะ
อา
บอกว่าจะดูอ่ะคือถ้าจะให้ช่วยจะดู
อืม
อืม
กุญแจก็ไม่มีละก็ตัด
อืมค่ะ
เหล็กตัดเลย
รูปที่ขึ้นอยู่นี่คือ
เนี่ยในห้องห้องห้องนั้นเลย
ในห้องนั้นเหรอคะ ห้องใต้ดิน
ก่อนที่จะ
ใช่
ที่ว่า
เข้าไปมันจะมีประตูติด เข้าไปแล้วเป็นแบบนี้
ใช่เข้าไปอย่างนี้เลยก็จะเห็นว่ามันเป็นโครงเตียงเหล็กอยู่อันหนึงเห็นไหมฮะ
เออ
ครับ
แล้วก็แบบเน่าๆอย่างนี้เลยคือพื้นจริงๆพื้นมันขาวนะ
อา
แต่ว่ามันก็แบบน้ำซึมเข้ามาแต่มันเละเน่าขนาดนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ โอ
อื้ ม
ก็เละเน่ามากแล้วก็เราก็ไปเจอไอ้เตียงอันเนี้ย
ค่ะ
อยู่อย่างนี้เลยคือสภาพเป็นอย่างนี้เลยก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้รูปเดียวเฉยๆ
อือ
แอบถ่าย
อา แล้วในนี้มัน อาจารย์สัมผัสถึงแล้วเห็นอะไร?
เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องประเด็นอ่ะมันคือที่นี่ใช่ไหมตอนแรกเขาไม่ยอมรับนะจนบอกว่าเออถ้าสมมุติจะให้ช่วยผมช่วยได้นะแต่ต้องยอมรับมาแล้วก็ยอมรับในในสิ่งที่ตระกูลตัวเองทำไม่ถูกต้อง
เออ อุ้ยทำอะไรอ่ะ
เขาทำอะไรอะ?
ก็บอกเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบอืมงงๆสุดท้ายเขาก็เลยยอมรับเอางี้ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนว่าตอนที่ก่อนเราไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรเลยใช่ไหมเขาแค่บอกว่ามันเฮี้ยนเขาบอก
ค่ะ
อืม
แค่มันเฮี้ยนแล้วก็ขายไม่ได้
อืม
อืม
อืมผมก็เลยแบบเออค่อยๆเล็งค่อยๆถามเขาจนแบบว่าได้ยินเสียงกันไหมว่าปกติที่นอนกันทุกคืนอ่ะเขาจะนอนกันไม่ค่อยหลับเขาบอก
อืม
อืม
นอนไม่หลับเลยเป็นไรไม่รู้บอกว่าไอ้ที่ไม่หลับอ่ะมันได้ยินเสียงที่มันเสียงแบบแครงแครงแครงเหมือน
เหมือนเสียงเหล็ก
เออเขาบอกใช่คือเรื่องของเรื่องอ่ะเขาอ่ะจับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นต่างชาติอ่ะ
อืม
อ๋อ
ขังอยู่ในห้องเนี้ยสองปี
อุ๊ย
โอ้ย
บ้า
ขังแล้วก็เอาเหมือนเหมือน
ตวนเหรอ?
โซ่ล่าม
โซ่ล่ามกับเตียงเอาไว้คือให้ข้าวให้น้ำเฉยๆแล้วก็เละเทะอยู่เงี้ยสองปีจนเด็กผู้หญิงไม่ไหว ตายในนี้
โอ้ย
โอ้โฮ สอง ปี
อืม
ที่ทรมานอยู่ในนี้
อ่าก็ก็ตายอยู่อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เลยปิดทุกอย่างเอาไว้แต่ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายนี่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะแต่ว่า
เออ ครับ
คือนับจากวันที่สองปีที่แล้วอ่ะจนจนมาถึงวันที่ผมไปเนี่ยก็น่าจะแบบสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เออ
อืม
ก็นานแล้วถูกล้างมาสิบปีแล้วอ่ะเขาก็จะปิดห้องนี้เอาไว้
ครับ
ไม่ให้ใครเข้ามายุ่งไม่ให้ใครอะไรเลย
อืม
แล้วก็ไปเจอแล้วก็แบบว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันกลายเป็นว่าที่มันขายไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากไอ้เนี่ยแหละที่คุณไปขังไว้อ่ะ
อื
เพราะฉะนั้น
อืม
ม
ทุกคืนก็จะมีเสียงแคร่งแคร่งแคร่งแบบเหมือนแบบคนลากโซ่อะไรทุกอย่างอ่ะ
เหมือนวิญญาณเขายังอยู่ตรงนี้
อื ม
ใช่แล้วระหว่างที่ยืนคุยกันตรงนั้นอ่ะคือมีหลายคนนะก็มีเจ้าของบ้านลูกเจ้าของบ้านมีผมแล้วก็มีป้าคนหนึ่งที่ไปด้วยก็ยืนอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็ระหว่างที่เราคุยกันอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเคนะ
เออ
อืม
ประตูก็ปิดปัง
อุ๊ย
เฮ้ย
ซีนนั้นเลยแบบเหมือนในหนังเลย
ไอประตูห้องเนี้ยนะ
ประตูพอปิดไปปุ๊บมันก็จะมืดหน่อยใช่ไหมมันจะมีแสงจากหน้าต่างมาหน่อยหนึ่งเพราะมันเป็นใต้ดิน
อา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หันกลับไปมองทุกคนก็หันกลับไปมองประตูที่มันปิด
เออ
อืม
มันก็จะมีช่อง
ข้างใต้ประตู
ช่องใต้ประตูนี่เลยใช่ก็มันเหมือนมีขาคนเดินอะเดินแล้วก็แบบลากอะไรทุกอย่างก็แคร่งแคร่งแคร่ง
เล็กๆอืม
โอ้โฮ มาแสดงตัว
ต่อหน้าเราเลย
เออ
เห็นเห็นแบบต่อหน้าเลยอ่ะ
ครับ
อ่าทุกคนก็เลยแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยเอาเป็นว่าเขามาแล้วนะยอมรับผิดซะแล้ว
เออ อืม
อืม
ก็ค่อยๆแก้ไขไป
ครับ
อืมมันบาปกรรมมันอาจจะมันไม่ได้เป็นที่ตัวเขาอ่ะมันเป็นที่บรรพบุรุษเขาอ่ะ
อืม
ก็อย่าให้เออลงมาถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์
เออ เออแล้วตัวน้องคนที่ถูกขังอะเขาได้สื่อสารอะไรกับพี่บีไหมคะเขาต้องการอะไร
อ่าเขาก็คือเขาต้องการการปลดปล่อยเพราะว่าตัวเขาอ่ะโอเคเขาเสียชีวิตไปโดยที่เขาแบบไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขายังไงเดียคือเขาไม่รู้เขาต้องทำยังไงเหมือนเขาโดนขังมาตลอดสองปีแล้วเหมือนแบบทุกอย่างมันก็ฝังใจอ่ะแล้วเขาก็คิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาจนเขาแบบขาดใจตายคาตรงนั้นไปเลยอ่ะ
อืม คือจิตสุดท้ายก็ไม่รู้จะทำ
ตายแบบทรมานอะ
ใช
ยังไงอืม
่ ใช่ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวของอ่าโทษทีเป็นโรคจิตคนหนึ่งที่อยู่บ้านหลังเนี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนชอบเด็กคนเนี้ยแต่ชอบเลี้ยงไว้เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ
โอ้ย
อื
อืมก็เลยจับมาขังไว้เพราะเห็นว่าเป็นต่างชาติเนาะ
ม ๆ ๆ
อ
อืมไม่ได้มีหื
อืม
ม
ลักฐานไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
จะทำอะไรกับชีวิตนั้น
อืมอืมอืม
ใช่ก็คือขังไว้แล้วก็เห็นว่าเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็แบบชอบเข้าไปเล่นไปแบบไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ ครับ
อ่า
สองปี
อืม
สองปีเนาะ
จนเด็กมันทนไม่ไหวอ่ะมันก็เลยตายคือขาดใจตายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
คือ
เออเออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ว่าเจ้าตัวเขาบอกว่าเขาอะกัดลิ้นฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย
อืมตายแบบทรมาน
มันก็เลย ทรมานมากแล้วก็ตายอยู่ตรงนั้นแบบหลายวันจนกว่าคนจะแบบได้กลิ่นแล้วก็ค่อยค่อยเปิดเข้าไปเจอ มันก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องที่มันอดสูมากๆของของตระกูลเขา
เออ
อื
ครับ
เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือแค่ถ้าแบบยอมรับผิดแล้วก็ปลดปล่อยเขาไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็โอเคอะไรเงี้ย
แล้วเราต้องทำยังไงอะ แบบยอมรับ โอเค ยอม มันก็ยอม มันไม่ มันไม่ได้ง่ายอะ ในการจะแบบยอมรับแล้วก็ไปเลย งี้เหรอ?
คือคือตัวเขาอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเขาก็แค่ยึดติดเฉยๆว่าเหมือนตระกูลเนี้
อืม
อืม
ยทำไม่ดีกับเขา
อืม
อืม
เพราะนั้นเขาก็แบบเหมือนปิดบังทุกอย่างมันทำให้แบบตระกูลนี้แย่อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ก็คือสมมติเจ้าตัวมาเหมือนกับมาขอขมาเพราะแบบเขาไม่ได้เป็นคนทำเขาไม่รู้แต่ว่าโอเค
ครับ
อืม
เนี่ยเขาเขาคือเขารู้แหละ
มันคือแบบบรรพบุรุษเขา
แต่เขาไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เป็นคนทำ
เขาไม่ได้เป็นคนกระทำเพราะนั้นเขาก็ควรจะเหมือนแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยขอเขามาเฉยๆว่าเขาไม่เกี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออไปไปซะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ปลดปล่อยไปแล้วแต่มันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกเศร้าอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือนกับจากที่เขาอยู่มีชีวิตสองปีแล้วกว่าเขาจะเจอเราดีเป็นสิบปีอ่ะ
ครับ อืม
อืม
คือระหว่างเนี้ยเขาก็จะวนเวียนความเศร้าอย่างเงี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
มันไม่มันไม่แฟร์
เป็นพลัง
พี่บีแล้วถามหน่อยสิเวลาเราเราเราเข้าไปที่สถานที่แบบเนี้ยเขาจะขึ้นภาพให้เราเห็นเลยไหมคะว่าเขาถูกกระทำยังไง
ถ้าในกรณีเนี้ยใช่ในกรณีเนี้ยคือเราเลยรู้สึกแบบมันสลดอ่ะมันมันเห็นเห็นภาพว่าเราก็รู้สึกเหมือนแบบคนเนาะคิดดูนอนอยู่เตียงเนี้ยเตียงที่เราเห็นเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ขาก็ถูก
ล่ามไว้
ล่ามอยู่กับเตียงเนี้ยแล้วก็ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เด็กตั้งแต่แบบสิบกว่าๆอืมแล้วก็วันๆก็โดนเล่นนู่นเล่นนี่อะไรก็ว่านไปอะไรเงี้ย
อืม
อังคารคลุมโปง